ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับผม ครับผมกลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คลิปสูตรคัดสองตัวเด่นมัดรวมสี่นอยนะครับผม ครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับ แค่เป็น พี เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจกะบ่ลองก็ดีใจแล้วนะครับผม ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเนาะเมื่อวานเนี่ยบ่ลองให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์ไปวิ่งรูดศูนย์ไปนะครับผม แต่เมื่อวานนี้บ่ลองให้น้อยเฉพาะกิจไปมือแรกนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็แนะนำพี่ๆไปว่า พี่ๆบาง เอฟ ซี บางท่านเนาะอยากเล่นน้อยเฉพาะกิจนะครับก็เอาเป็นแนวทางนะครับก็มานะครับเมื่อวานนี้ พี พี เอฟ ซี เนาะ น้อยเฉพาะกิจออกเก้าห้าห้า เก้าเก้าห้ากับศูนย์สี่นะครับเนาะเก้าเก้าห้านี่หลุดไปนะครับ มาศูนย์สี่นะครับผมนี่ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่ แต่ว่านอยพิเศษนอยปกตินี่หลุดนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับผม กราบขอโทษขออภัยนะครับแล้วก็ มาเข้าตัวเด่นนะครับมาเข้าตัวเด่นนะครับนอเด่นศูนย์นะครับในนอย วี ไอ พี นะครับเลขบนสองศูนย์นะครับสำหรับ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีโชคมีลาภนะครับแต่ว่าบ่ลองบ่ได้จับคู่ให้นะครับผมเนาะ กราบขอโทษขออภัยนะครับ นี้หลุดไปนะครับผม แต่สรุปแล้วเมื่อวานนี่เข้าแค่นอยเฉพาะกิจนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ นะครับส่วนนอย วี ไอ พี นี่ก็ถ้าพี่ๆบางท่านเอาไปรูดก็น่าจะมีโชคลาภนะครับเมื่อวานนี้ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทาง วันนี้กันเลยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับผม ตัวเด่นในวันนี้ที่ชอบนะครับมีแปด มีสองนะครับ วิ่งลูดไปที่ สองนะครับผมเด่นแปดเด่นสองวิ่งลูดไปที่สองนะครับ จับคู่นะครับก็จะมี สองศูนย์นะครับ สองศูนย์เนาะ สองหก สองสาม สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับผม ส่วนแปดนะครับส่วนเด่นแปดก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็ แปดแปดนะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับผมก็จะมี สี่สองแปด สองแปดสาม เก้าสองเก้านะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับถ้าชื่นชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบส่วนตัวก็จะมี นี่เลยครับสองแปดสองเก้านะครับ สองแปดสองเก้า แล้วก็ แปดหนึ่งกับแปดสามนะครับผม ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบเลยก็จะมี สี่สองแปดนะครับผม นะครับ พี พี เอฟ ซี ถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับ ถ้าถึกอกถึกใจก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็อย่างที่บ่ลองบอกนะครับ พี พี เอฟ ซี เสียไปเป็นแนวทางน้อยใดก็ได้นะครับเนาะ สี่นอยนะครับแต่ว่าบ่ลองจะให้เน้นไปในนอยปกตินะครับส่วนมากที่ ที่ชื่นชอบนะครับกับ ในนอยปกตินะครับผม แต่เมื่อวานนี้ก็หลุดไปนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับบ่ลองก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่ลองในเด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผม ทุกๆคนนะครับผม กราบสวัสดีครับ